จะหลับตาลงไปได้อย่างไร หัวใจมันเตะไปหนุ่มกรุงเทพจะมาแย่งแฟน พรุ่งนี้ขันหมากเศรษฐีผู้ดีเนื้อแน่ จะหอบเงินแสนมาซื้อเจ้ากลอย จะหลับตาลงไปได้อย่างไร เหมือนคนเคยหนักเพราะสิ่งที่รักจะจางร้างร้อน ชอกช้ำหัวอกเป็นแผลเพราะแพ้ยับย่อย เจ้ากลอยบ้านนาน้องข้าพี่ลง How can I close my eyes? My heart aches. A Bangkok boy is coming to steal my girlfriend. Tomorrow wedding procession for a wealthy and well-to-do gentleman. I'll bring a hundred thousand baht to buy a young lady. 말기 환자처럼 어떻게 눈을 감을 수 있을까? 내가 사랑하는 것들이 사라질 테니까. 내 마음은 무너지고 상처받았어. 너무나 큰 패배를 당했으니까. 내 여동생 클로이 바나가 날 죽였어. 클로이, น้องข้าพี่ลงขันหมากเศรษฐีคือใบมรณะ เงินแสนมันแทงคนจนมันแพ้ เสียงของกลองเพจดังลั่นทุ่งลืมสัญญาปักใจพี่ต้องลืมมึงเงินทองไม่พอ ก็ต้องยอมถอยเขาพรากดวงใจไป ด้วยเงินก้อนเดียวหันหลังให้นา ความศิวิไลคนจนเจียนตายคอยชุมงานวิวาห์ The sound of gongs and drums I resounded throughout the fields of God and promises set my heart. You did it. I must forget you if I don't have enough money. I had to back down. He stole my heart with a single lump sum. Turn your back on the field civilization. The poor are dying waiting to see the wedding. And จะหลับตาลงไปได้อย่างไร หัวใจมันเจ็บลึกเงินกรุงเทพมันมาอย่างแฟน พรุ่งนี้ขันหมากเศรษฐีผู้ดีเนื้อแน่นหอบมาเงินแสนมาซื้อน้องกลอย มันไม่ใช่การแบ่งโอจือกันคืออาย
目を閉じるなんて胸が痛む。あのバンコクの男が私のガールフレンドを奪いに来た。詮索は無用だ。明日は裕福な貴族の結婚式がある。
ドラマチックだ。
じゅうまんバツ持って
現行恋を
買うために結婚式じゃないセルだ。มึงคงไข่หนัก
โคมาสิ่งที่รักจางหายเหมือนเจอฟ้าผ่าช็อกช้ำหัวอกเป็นแผลแผลมันลึกเพราะแพ้ยับย่อย ไม่ต้องนึกเจอเจ้าอีกก็ยังเบียงวันไม่ได้เบียงนะ
我所爱的一切都消失了，就像被闪电击中，心碎，伤口很深，因为一场惨痛的失败，别笑了。
โอ้ยเงินแสนมันแพงแทงใจดำพี่จำต้องยินดีทั้งที่ใจมันช้ำจากลอยคนงามลืมสัญญาที่เคยทำพี่แพ้เงินนำไม่ชอกช้ำคนบ้านนา Oh, a hundred thousand baht is so expensive, it's a thorn in my side. I have to be happy even though my heart is broken. My beautiful Chloe, you forgot the promise you made. I lost to money and it's heartbreaking for the Country people.
มาแล้วเจ้ากล ให้พี่ยืนมองขันหมากเศรษฐี